ข่าวข่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 23 มีนาคม โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ แบบนี้สิของจริง ตำนานแมนยูออกโรงยกย่องบรูโน่โคตรจะเก่งเลย โดยไบรอัน ร็อบสันนะฮะตำนานกัปตันมาเวลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เอ่ยปากยกย่องเชิดชูบรูโน่ เฟอร์นันเดสแข้งเลือดโปรตุเกสนะฮะ ที่ระเบิดฟอร์มสุดยอดเลยนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับทัพผีแดงในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา แถมระบุนะฮะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงเหมือนกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เลยทีเดียว โดยไบรอัน ร็อบสันนะตำนานกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กล่าวยกย่องผลงานบรูโน่ เฟอร์นันเดสจอมทัพชาวโปรตุเกสที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นให้กับทัพปีศาจแดง พร้อมระบุคุณภาพของนักเตะรายนี้ก็จะละม้ายคล้ายกับพอล สโคลอดีตมิดฟิลด์ของสโมสรนั่นเอง โดยเฟอร์นันเดสกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของเหล่าสาวกเรดอาร์มี่ไปเลยนะฮะนับตั้งแต่ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยค่าตัวเบื้องต้น 46.6 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 1,770 ล้านบาท และอาจจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 67.7 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,572 ล้านบาท เมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยตอนนี้เพลย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสคนนี้นะฮะซัดตรงมาแล้ว 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ทำให้เขาได้รับเลือกเป็นนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษและแข้งยอดเยี่ยมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำเดือนกุมภาพันธ์ โดยร็อบสันได้ยอมรับมาว่าเฟอร์นันเดสนั้นทำให้ตนทึ่งมากๆเลย โดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่านี่เป็นผลงานที่สุดยอดมากๆเลยนะ และการเซ็นสัญญากับเขา มันดูเหมือนเป็นการที่เป็นการคว้านักเตะชั้นยอดเข้ามาสู่ทีมของเรา เขาเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา พยายามขอบอลเสมอ เขามีการสัมผัสบอลที่ยอดเยี่ยม และเคลื่อนที่ไปมาไม่หยุดหย่อน มันคล้ายกับพอล สโคลที่มักจะทำแบบนั้น หากคุณมีพื้นที่ว่างแค่ 2 หลา เขาก็สามารถส่งบอลไปตรงนั้นให้กับคุณได้แล้ว ระดับพละกำลังของเขาและก็ความเร็วของเขานั้นดีเยี่ยม และเขาก็แสดงเห็นแล้วว่าเขาสามารถผ่านบอลและยิงประตูได้สุดยอด ดังนั้นในช่วงแรกที่เขาเข้ามาอยู่กับสโมสร มันเป็นช่วงที่สุดยอดจริงๆ นี่เป็นการเซ็นสัญญาที่สุดเจ๋ง เขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพในการเป็นผู้นำ และนี่เป็นสิ่งที่โอเล่ กุนนาร์ โซลชาเคยพูดมาแล้ว ผมเคยเห็นเขาที่แคมป์ฝึกซ้อมนะฮะ และเขาก็เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ ดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่นี่แค่ 2 เดือนเท่านั้น สิ่งที่ผมมักจะเห็นตอนที่เขาลงสนามก็คือ แม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่เน้นเกมรุก แต่เขาก็มักจะมองหาเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอ และมักจะคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมบ่อยครั้ง ผมคิดว่าการที่เขาเคยเป็นกัปตันทีมให้กับสปอร์ติ้งนั้น มันช่วยให้เขาได้มากเลยทีเดียว ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติในตัวของเขาบรูโน่นั้นดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติความเป็นผู้นำซึ่งนี่คือสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมต้องการจากเขา และมันเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมเลย ผมเคยเห็นสิ่งนี้ในตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์นับตั้งแต่ที่เขาได้เป็นกัปตันทีม ผมคิดว่าวิกเตอร์ ลินเดเลิฟก็เป็นอีกคนที่สามารถพัฒนาในด้านนี้ได้เช่นกันครับรอบสั้นนะฮะเรียกเราทิ้งท้ายกับบรูโน่แบบประทับใจสุดๆเลยนะครับนี่นะเขาเรียกว่านักเตะเปลี่ยนอนาคตของทีมจริงๆนะครับ ถือว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนนี้ก็มีความเป็นผู้นำนะฮะ แล้วก็มีความกล้าได้กล้าเสียนะครับผม และยังประสบการณ์ของเขายังไม่ธรรมดาอีกต่างหากนะฮะ ถือว่าขอบคุณมากจริงๆนะผมที่มาช่วยแมนยูของเราให้ยกระดับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นไปอีก และท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรครับผมเรามาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างกันแล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แฟนผีแทบจะคลั่งแรชฟอร์ดทวิตหาแข้ง100 ล้านปอนด์เป้าหมายแมนยูแบบนี้ โดยมาครับแรชฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเอาสาวกปีศาจแดงชอบใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะหลังจากที่ทวิตถึงดาวเตะมูลค่า100 ล้านปอนด์ที่เป็นเป้าหมายของทีมรักของเขา โดยมาครับแรชฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทวิตหาจดอนซันโชและต้องทำให้แฟนๆปีศาจแดงชอบใจเป็นอย่างยิ่งโดยสื่อท้องถิ่นอย่างเมนเชื่อมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจจะเซ็นสัญญาดาวเตะของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คนนี้ในช่วงตลาดเปิดครั้งหน้าหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยแรชฟอร์ดและก็ซันโชเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษและกองหน้าวัย 22 ปีคนนี้ก็ทำให้แฟนดีใจแทบจะคลั่งนะฮะ หลังเฮียแกแท็กถึงแข้งเสือเหลืองทางทวิตเตอร์ โดยท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไปทั่วโลกในขณะนี้ แรชฟอร์ดนะผมได้ร่วมมือกับองค์กรการกุศลอย่างแฟร์แชร์เพื่อช่วยนำอาหารฟรีให้เด็กที่มีความเสี่ยงสูงสุดในช่วงที่พวกเขาไม่สามารถเข้าถึงอาหารโรงเรียนเนื่องจากการปิดของรัฐบาลนั่นเอง โดยมีแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายหนึ่งนะฮะที่ request ขำๆไป อย่างกองหน้าปีศาจแดงโดยสัญญาว่าจะบริจาคเงินมากกว่าเดิมหากเขาไปคุยกับซานโชซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่การชวนมาค้าแข้งยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและแรชฟอร์ดก็ทำตามคำขอด้วยการแท็กไปถึงแข้งวัย 19 ปีคนนี้ว่านี่คือคำพูดเล็กๆน้อยๆของผมพร้อมแนบอิโมจิคนกำลังพูดพอดีครับ โดยงานนี้แฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่รอช้านะฮะรีบเข้าไปตอบทวีตทันทีโดยเชื่อมาว่าแรชฟอร์ดกำลังวางรากฐานสำหรับการกลับมาอังกฤษของซานโชอีกครั้งโดยมีความคิดเห็นอย่างเช่น เอเย่นต์ของมาคัสหรือเปล่าเนี่ยเอเย่นต์ของแรชหรือเปล่าเราจะได้เห็นแบบนี้เร็วๆนี้ในชุดสีแดงใช่ไหม ฉันรักคุณจริงๆเลย โอ้โหมาคัส เอเจนต์มาคัสครับพี่ กรุณามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเถอะครับนี่นะฮะก็เป็นคำพูดของเราบรรดาแฟนนะผมที่ได้ตามติดแฮชแท็กตัวนี้นะฮะแล้วก็ตามคอมเมนต์ที่ใต้แฮชแท็กกันเลยทีเดียว โดยฮันโยคาคิมวัคเคนะฮะ CEO ของดอร์ทมุนด์ได้เคยเปรยๆเอาไว้ว่าสโมสรเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมของซานโชก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาจะพ่ายกับปารีสแซงต์แชร์กแมงไปแล้ว โดยเขาก็ได้บอกเลยว่าจดอนนั้นเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปปัจจุบันจากผู้เล่นที่มีอายุต่ำกว่า 21 ปี ในความคิดเห็นของผมเขามีศักยภาพที่จะเป็น1ใน2หรือ3ผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกเลยนะในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าถ้าวันหนึ่งเขามาหาเราและบอกว่าเขาต้องการย้ายจากสโมสรจากนั้นเราจะมาหารือกันโอ้โหนะครับผมเป็นว่างานนี้ต้องอยู่ที่ทางจาดอนซันโชนะฮะว่าเขาจะมาหรือไม่มานะจ๊ะต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ตำนานแมนยูยกเทรนเจ๋งกว่าบิสซาก้าหลายเท่า โดยตำนานแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สนใจความบาดหมางระหว่างทีมกับลิเวอร์พูลนะฮะโดยระบุชัดเลยว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีความครบเครื่องที่เหนือกว่าวานบิสซาก้าหลายขุมและคือแบ็คขวาทรงอิทธิพลในแบบเดียวกับที่คาฟูเคยค้าแข้งอยู่นั่นเอง โดยริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะออกปากซูฮกเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาจอมบุกของลิเวอร์พูลว่ามีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆโดยเฉพาะความคล้ายคลึงกับมาคอสคาฟูตำนานแข้งทีมชาติบราซิลมากกว่าใครและมีความครบเครื่องที่เหนือกว่าอารอน วานบิสซาก้าแบ็คคนปัจจุบันของปีศาจแดงอีกหลายเท่านะฮะพูดแบบนี้ก็จามกันนี่ว่าโดยริโอได้กล่าวถึงเรื่องนี้มาว่าผมนั่งดูเขาในเกมพบกับแอตเลติโกมาดริดนะฮะที่แอนฟิลด์ และผู้เล่นคนไหนที่อยากจะเห็นนิยามของแบ็คขวาสมัยใหม่นั้นคุณก็ควรไปหาคลิปในช่วง 45 นาทีแรกของเกมนั้นมาดูซะเขามีวิธีการควบคุมเกมในแบบฉบับแบ็คขวาจริงๆซึ่งนักเตะคนสุดท้ายที่ผมเห็นว่าทำแบบนี้ได้น่าจะเป็นคาฟู เขาสามารถผ่านบอลได้ทุกแบบตามมาตรฐานเขาจ่ายบอลได้ทุกแบบจริงๆผมว่าเทรนเป็นนักฟุตบอลที่บ้าเอามากๆเลยนะผมไม่แคร์หรอกนะว่าคนอื่นจะพูดว่ายังไงผมว่าเขาเล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่เราต้องยอมรับว่าไอเด็กคนนี้มันแน่จริงๆเขาคือหนึ่งในนักเตะที่จ่ายบอลได้คมที่สุดในโลกในฟุตบอลในยุคนี้ นี่ก็เป็นคำพูดของริโอเฟอร์ดินานด์นะผมไม่รู้ว่าพี่แกไปเมาอะไรมานะฮะร่ายยาวสักขนาดนี้ดันไปเข้าข้างกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนของลิเวอร์พูลอีกต่างหากแต่ว่าด้วยความที่การเล่นของเขานะฮะมันเป็นดูเป็นแบ็คขวาสมัยใหม่นั่นเองครับพี่แกก็เลยแบบว่าชื่นชอบแล้วก็กระดึบเบียร์ไปด้วยนะฮะแล้วก็พูดไปด้วยประมาณนี้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ชักช้าตลอดอดีตเด็กปั้นบาร์ซ่าแฉเมินซบแมนยูไม่จริงจังอีกแล้ว อดีตเด็กปั้นบาร์เซโลนานะผมแจ้งเหตุเมินซบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะความไม่จริงจังของเขาเอง โดยดานี่โอโมนะครับอดีตเด็กปั้นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดเผยว่าเคยเป็นนักเตะเนื้อหอมที่รับความสนใจจากหลายทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปในช่วงที่ค้าแข่งกับดินาโมซาเกร็บโดยเฉพาะทีมต้นสังกัดเก่าของเขารวมถึงเราทีมดังจากพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราแต่ทั้งหมดนะฮะกลับไม่แสดงความจริงจังและเดินเรื่องแบบชักช้าอีกด้วยจึงตัดสินใจย้ายซบแอร์แบร์ไลป์ซิกแบบพลิกโผอยู่เหมือนกัน โดยเขาก็ได้บอกว่าผมได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรไม่ใช่แค่ที่สเปนนะแต่จากอังกฤษด้วยสุดท้ายเป็นไลป์ซิกที่ให้ความสนใจของผมมากที่สุดเพราะผู้อำนวยการการกีฬาของพวกเขาเดินทางมาหาผมที่โครเอเชียและบอกว่าเขาต้องการให้ผมย้ายไปร่วมทีมนั่นมันเป็นอะไรที่สำคัญกับผมมากและโปรเจกต์ของพวกเขามันไม่เหมือนกับที่อื่นก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาก็ได้คุยกับตัวแทนของผมในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่แล้วและบอกว่าอยากให้ดีลนี้มันจบโดยเร็วแต่พวกเขากลับเลื่อนดีลออกไปด้วยหลายเหตุผลผมจึงตัดสินใจตกลงกับไลป์ซิกดีกว่านี่ก็เป็นคำพูดของไอ้หมูแฟบโอโมนะฮะ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจฝีเท้าของโอโมตั้งแต่ตอนที่นำทัพกระทิงหนุ่มทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี เมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว เพราะกำลังมองหาผู้เล่นในแผงแนวรุกเข้ามาเสริมทัพนั่นเองครับ เป็นว่างานนี้เจ้าหนุ่มโอโมคนนี้ก็ได้ตำหนิติเตียนนะครับผมว่าทางแมนยูของเรานั้นทำอะไรอยู่ทำไมถึงช้าจังเลย ไม่ต่างกับบาร์เซโลนาที่บอกว่าขอเรื่องดีลก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงที่กำลังสับสนอยู่ก็ได้นะฮะ ว่าจะเอาใครดีระหว่างบรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็อีกหลายๆคนครับ ก็เลยไปได้บรูโน่กับอิกาโรมาแทนยังไงครับ งานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า 2 คนนี้จะทำให้แมนยูนั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งได้ไหม ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะฮะงานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมนะฮะ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ